สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่า ในหนึ่งวันนะครับ ผม มีการฝึกซ้อมยังไงบ้างนะครับ ก็ สำหรับ เริ่มวันเลยนะครับ เนี่ยถ้าผม ออกกำลังกายเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ มาอัดคลิปก่อนครับ อัดคลิปวิเคราะห์กราฟนะครับ แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็จะมา เข้ามาที่ เว็บ random นะครับ org นะครับผมก็จะมาสุ่มวันนะครับ สุ่มวันเทรดเนี่ยผมก็จะแบบเลือกมา week หนึ่งนะก็สุ่มไป นี่คือแบบ quest ประจำวันเลยนะผม ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมก็จะเลือกมา week หนึ่งเนี่ยหนึ่งในห้าเนี่ย ผมก็จะเลือกมานะครับ ก็พยายามจะ เลือกให้ไม่ซ้ำ week นะครับ ก็จะมีแวบๆไปปีที่ไม่ค่อยได้เทรดบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เจอหน้างานที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น step แรกนะครับ ที่ผม จะทำประจำทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ถ้าอยู่ห้องนะ จันทร์ถึงศุกร์อ่ะ จันทร์ถึงเสาร์ ถ้าเสาร์ไม่ติดอะไรก็ไม่มีพลาดนะครับสำหรับ ซ้อม week หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านนะครับ ที่ผมซ้อมเป็นประจำนะครับ quest รายวัน quest รายวัน <laughs> ต่อมาก็พอเสร็จอันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเนี่ยถ้าตลาด sideway อย่างเงี้ยยังไม่ไปไหนหรือว่าผมรอกราฟอยู่นะครับ ผมก็จะ ปุ๊บ นี่อย่างเงี้ย ผมก็จะมาเปิดดูประวัติการเทรดของอาจารย์เขานะครับผม นี่นะครับ เราจะเห็นว่าช็อตเนี้ยมีเดือนสามแล้วก็เดือนสี่นะครับ ผมจะเลือกมาเดือนหนึ่ง อันนี้เขาไม่มี entry price ให้นะครับ พี่ก็ต้องเอา ราคาปิดกับ จำนวนจุด ไปบวกลบเอานะครับ เพื่อที่ว่าจะหาจุดเข้าของเขานะครับ แต่ก็ยังดีที่เขาบอกช่วงเวลามานะครับผม ส่วนช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก็ไม่ตรงกับประเทศไทยนะครับ ของอาจารย์เขาน่าจะเป็นบวก น่าจะเป็นบวกสี่นะครับ หรือบวกสามน่าจะเป็นบวกสาม เพราะว่าเขาอยู่ดูไบนะครับ บวกสามนะครับ พี่ก็ต้องเอาไปคำนวณแล้วก็ให้เป๊ะกับ เป๊ะกับจังหวะเข้าของเขานะครับ ถ้าใคร ยังไม่เป๊ะเรื่องเวลาก็ลองไป เนี่ยไปไล่หาช่วงที่เขาเข้าจังหวะ impulse นะครับ ก็คือจะมีจังหวะพักตัวแล้วก็ จำเวลาตรงนั้นไว้แล้วก็เอาไปลบ ให้ตรงกับเอาไปลบเอาไปบวกให้เวลาตรงกับ ในโปรแกรมกราฟเรานะครับผม เนี่ยเวลาส่วนใหญ่ก็จะตรงกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกมาวีคหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่เลือกมาเดือนหนึ่งนะครับผม เนี่ยอย่างเดือนสามเนี่ยผมก็จะไล่ไปเลย แค่เดือนเดียวนะครับ ก็ล่อเวลา เอ้ยก็ใช้เวลาไปประมาณหลายชั่วโมงแล้วแหละ ไหนละกว่าเราจะ ตีจุดเข้าจุดออกกว่าจะวิเคราะห์กว่าจะอะไรนะครับ ก็หลายชั่วโมงนะครับสำหรับหนึ่งเดือนนะครับ หรือไม่ก็ผมก็จะไป ดูของพี่มินติก้านะครับ ผมก็จะเลือกมาเดือนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น อันนี้ผมเพิ่งเพิ่มมาช่วงหลังๆนะครับ ก็มีก่อนหน้านี้ก็จะมีทำบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมจะ ทำเป็น quest ประจำวันนะครับผม ก็ จัดไปหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับผม แค่เดือนเดียวผมก็สมองเบลอแล้ว <laughs> ตานี่ล้าแล้ว อันนี้ก็สำหรับ quest รายวันนะครับ ถ้าผมฟิตๆหน่อยก็ช่วงดึกก็จะมา จัดอีกสักเดือนหนึ่งหรือไม่ก็ครึ่งเดือนนะครับ ก็เอาเท่าที่ไหวนะครับ อย่างเมื่อวานผมก็ ไม่ไหวแล้ว จัดไปเดือนหนึ่ง ถ้ายังถ้าเป็นของอาจารย์อะยังยังพอไหวไง เพราะผมทำ มันตีปุ๊บ เหมือนมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างชินตาแล้วก็จะไวนะครับ แต่ถ้าเป็นของพี่มินติก้าจังหวะสวิง จังหวะ หาแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ย ผมยัง ยังเข้าไม่ถึงขนาดนั้นไง ยังไม่ชินไง ก็เลยต้องใช้เวลามากกว่าของอาจารย์นะครับผม แล้วของพี่มินิก้าเขาก็ไม่ได้มีประวัติมาโชว์แบบเนี้ย ซึ่ง ผมก็ต้องมานั่งเปิดทีละรูป <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมฝึกเทรดของผมนะครับ ก็ ตื่นมาก็ซัดเลย สุ่มเจ็ดวันนะครับผม สุ่มเสร็จก็มาไล่แกะจุดเข้านะครับ เดือนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยเดือนหนึ่งนะครับ ฟิตฟิตหน่อยก็ บ่ายเดือนหนึ่ง ค่ำค่ำอีกเดือนหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนยัง ไม่รู้จะฝึกยังไงนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับผมครับ